ครับ เป็นปีนะครับ ก็เลยว่าจะมา สูบน้ำออกก็ต้องมาดู ว่ามันจะสตาร์ทติดไหม เครื่อง สิงห์คะนองนา ครับขอสวัสดี FC YouTube ในช่อง หมูอวบเด้งดีเนาะ ก็ฝาก ไว้ใน แฟนเพจ ที่รัก ที่ชื่นชอบ มี สาระ บางโอกาสวันนี้ขอ ถ่าย พอดี ข้าวกค15เนาะ ถ้าเอาไว้ น้ำเยอะมันจะ เหมือนจะมันจะไม่ ออกรวงไม่พร้อมกันแล้วมัน ก็จะ สุกช้า ทีนี้มัน ขนาดนี้มันน่าจะ เอาน้ำออกได้แล้ว ก็ยังว่าเลยเนาะ ไอ้105ก็อยากได้น้ำเข้าแต่ไอ้15ก็ต้องเอาน้ำออก ของแปลงทางนี้ก็105ตรงนี้ ไม่ได้น่าจะเสียแล้ว ของผู้ใหญ่ หมู่สูงผู้ใหญ่บุญทิ้ง กำลัง ก็ ข้าวปีนี้ ถ้า105นะงั้นก็ นี่ก็ได้อยู่ประมาณน่าจะประมาณ 70-80% ของแปลงนี้ แต่แปลงนี้ปีที่แล้วมันท่วม ไม่ได้หรอกปีนี้ใส่15ก็เลยพอได้อย่างนี้นะ ก็เลย แต่บางทีมัน ไอ้ ร่องน้ำอ่ะมันจะต่ำกว่า มันจะต่ำกว่าที่นาเนาะ ก็เลยถ้าเราต้องการเอาน้ำออกเพื่อมันเก็บเกี่ยวง่าย เราต้องการฟาง ช่วงนี้ ฟางข้าว น่าจะมีราคาดีเพราะปีนี้น้ำท่วมแถวภาคเหนือเยอะ น่าจะ ก็หลายพื้นที่เลย บางพื้นที่ก็แล้งบางพื้นที่ก็น้ำท่วม ก็ ฟาง ก็เหมือนอย่างนี้ ก็เหมือนอย่างแปลง105เนี่ย มันก็ ไอ้ตรงติดท่อประปา ติดท่อประปาพลังงานแสงอาทิตย์ของที่เทศบาลเขาตั้งให้มันสร้างให้มันก็ พอได้น้ำอยู่เพราะเขามีสระสำรองเนี่ยไอ้ตัวแปลงติดกัน เขามีสระน้ำสำรองอยู่ ก็เลย ได้ถ้าคนที่ไม่มีสระน้ำก็ เนี่ยเหมือนอย่างเงี้ย ไม่ได้เลยประมาณ 70-80% เท่านั้นที่ได้ก็คือถ้าอย่างนี้มันออกรวงไปมันก็มันไม่ค่อยนั่น นะ ก็เลย ปีนี้น้ำน้อยก็ ดูอะนะช่วงนี้แล้วน้ำยัง ปกติทุกปีอะ น้ำเขาช่วงนี้เขาเปิดน้ำออกแล้ว เหมือนแปลง อยู่ตรงนี้เนาะ แปลงตัวนี้ประมาณ 2 ไร่มั้งของ คนที่อยู่ในหมู่บ้านนะ น่าจะไม่ได้เลยแปลงประมาณ2 ไร่2 ไร่กว่า น่าจะไม่ได้เลยเพราะมันเสียหมดเลยนะเพราะไม่มีน้ำสูบใส่เนาะ แต่แปลงนี้ ได้อยู่ เพราะเขามีน้ำเราเลี้ยง ได้อยู่ครับ ก็ เสียงสะท้อนจาก คน ที่ไม่อยากได้สระ หรือ ถ้ามีแปลงพื้นที่เยอะเนาะก็ขุดสระไม่ต้องใหญ่เท่าไหร่ เอาไว้เผื่อดูน้ำไถนา ครับก็ฝาก ข้อคิด และคติ อะไรนะภาษาเขมรวันละคำเนาะก็ จะได้จะบราสระเนาะครับภาษาเขมรก็สระเขาเรียกสระ ครับ ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ